เวลา เกือบสิบนาทีค่ะ อ่ากรรมการต้อง หนึ่งสองสามสี่ อ่าเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ๋อสนับแข้งเขาไม่มีนะคะเขาก็เลย มาใส่สนับแข้งค่ะโอเค
โอเคนะครับไนท์เพสกับเชียงใหม่เอนะครับแตะแต้มเท่ากันทุกอย่างนะครับแข่งก็เสมอกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องจับฉลากเข้าที่หนึ่งที่สองนะครับ นับแล้วก็เท่ากัน
กดนาฬิกาพร้อมกรรมการเลยค่ะ
คือถ้ามันเป็น head to head ชนะกันสักเกมก็ได้อันนี้มันไม่ได้อ่ะโอเคขอตัวแทนครับผม
เริ่มแล้วนะคะสำหรับ ยู สิบเอ็ด นะคะนครเชียงใหม่ A พบ Reaching Star
อ่า อันนี้ขอจับเพื่อเอาอันดับเฉยๆนะฮะยังไม่ได้เข้าที่หนึ่งที่สองก็ใครได้จับก่อนนะครับ อ่าเชิญปังฉุบครับ
ยังเบียดกันกับโฟวิวอยู่ริมข้างอยู่นะคะ
ปังฉุบนะไนเพชรอยู่ไหนลูก
ส่งให้ชิคเก้น
อ่ะโอเคอ่าให้จับเลยครับยก
ชิคเก้นชิคเก้น
โอเคบอกเลยอันดับที่เท่าไหร่ลูกสองนะครับเพราะฉะนั้นทีมไนเพชรได้จับก่อนนะครับเอาใส่ทีนึงลูกโอเคครับเชิญครับพ่อครับ
ยังไม่ได้นะคะลิชิ่ง ลิชิ่งได้ลูกมา
อ่าไนเพชรได้ที่
ไม่ผ่านปิกอัพเอฟปิกอัพถูก
สองครับทีมเอ็กเชียงใหม่เอเข้าอันดับหนึ่งนะฮะไนเพชรเข้าที่สองนะครับไนเพชร
ภาคอะไร
เข้าที่สอง สอง เอ จะไป turn สอง บี นะฮะ สอง บี ตอนนี้เป็นใกล้ๆว่าจะเป็นถอดกับนครเชียงใหม่ เอ เดี๋ยวรอดูให้จบสายก่อนนะฮะ เชียงใหม่เป็นที่หนึ่งนะฮะรอไปพบกับสองซี
ลิชิงสตาร์ยังไม่
ซึ่งก็อาจจะเป็นเจ้าขุนหรือเชียงใหม่
พลาด ผ่านปิกอัพ
เอฟ เอ
ลิชิงสตาร์เคลียร์บอลออกค่ะ
ก็ได้ ไม่ใช่เป็นเชียงใหม่อะคาเดมี่ก็ได้นะครับ
เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ โอ้ยอัลมอนด์เกือบได้ง้างเท้านะคะอีกนิดเดียว ง้างเท้าแบบโดนเพื่อนนะ เจ็บค่ะ เป็นจังหวะที่ง้างเท้าแล้วเพื่อนมากันบอลพอดีนะคะก็เตะเท้า ขอโทษกันเรียบร้อยนะคะน้ำใจนักกีฬาค่ะ สนับแข้ง อ๋อ ยาวมา ไบเบิลแทงให้ชิคเก้น ชิคเก้นให้พ่อวิวโดนตัดบอลไปก่อนนะคะ เป็น ลูกทุ่มของนครเชียงใหม่ โฟวิว ขอให้กลับเสื้อนะคะ สีเสื้อเหมือนกันคล้ายๆกันกลับเสื้อ เอ่อนครเชียงใหม่อ๋อที่ที่จริงทีมเราขึ้นก่อนนะคะ แต่ว่า เสียสละให้ค่ะ กลับเสื้อให้นะคะ ง่ายๆนะคะ